สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ช่องข่าวสีสันข่าวดาราเช่นเคยนะคะ เราพบกันในวันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สำหรับข่าวแรกในวันนี้เรามาดูข่าวความเคลื่อนไหวของแจ็คแฟนฉันกันนะคะ ช็อกเกิดอะไรขึ้น แจ็คแฟนฉันถึงกับเข้าไปก้มกราบพระเอกดังถึงบ้านในตอนห้าทุ่มหลายคนต่างฮือฮากันมากเมื่อแจ็คแฟนฉันโพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมเป็นภาพที่กราบเพื่อนรักมาริโอเมาเลอร์พร้อมแคปชั่นระบุว่าไม่ลืมบุญคุณเลยโอ้เพื่อนรัก และล่าสุดหนุ่มมาริโอก็ได้ไปบวงสรวงภาพยนตร์พร้อมกับเผยถึงเรื่องนี้ว่าแจ็คมาอ้อนวอนยกมือไหว้ถึงบ้านเลยช่วงห้าทุ่มตนจะนอนแล้วแจ็คพนมมือแล้วก้มกราบเลยแล้วบอกว่าเพื่อนรักต้องขอความช่วยเหลือนายแล้วล่ะตนก็ตกใจไม่ต้องขนาดนี้แจ็คบอกอยากให้ตนได้ร่วมงานกับแจ็คในชิ้นนี้ พอส่งบทมาให้ดูตนก็ชอบบทด้วยเป็นอะไรที่ท้าทายค่ะก็เล่นเอาตกอกตกใจหมดนะคะคิดว่าเรื่องอะไรที่แท้ก็อยากให้เพื่อนรักมาร่วมงานด้วยเราไปชมภาพของพวกเขากันเลยค่ะ